สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนพร รัตนภิญโญวงศ์นะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สาม วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตย้อนกลับนะคะ การดูแลเด็กทารกหลังคลอดทันทีนะคะ หนึ่งนะคะ รีบนำทารกนะคะมาเช็ดตัวนะคะ เอ่อ จะเริ่มจากการเช็ดตั้งแต่ เอ่อ ศีรษะนะคะ เช็ดให้เด็กสะอาดทันทีเลยนะคะ และหลังจากนั้น keep warm เด็กค่ะ เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ทารกนะคะ หลังจากนั้น หนึ่ง นาทีให้ประเมิน Apgar Score ค่ะ โดยนะคะการประเมินจะดูที่ปลายมือปลายเท้าว่าเขียวไหม เด็กดิ้นดีไหม ร้องดีไหม คะแนนของเด็กคนนี้นะคะ อยู่ที่ เก้า คะแนนค่ะ เพราะว่าคะแนน หนึ่ง คะแนนเนื่องจากปลายมือของเด็กนะคะ มีสีเขียวค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้รีบ keep warm เด็กไว้ค่ะ เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเด็กนะคะ และหลังจากนั้นให้ มัดข้อข้อแขนของเด็กนะคะ เพื่อที่จะได้ลดภาวะสลับแม่สลับลูกกันนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะ suction ให้เด็กทารกนะคะ โดยการนำลูกสูบยางนะคะ มา suction ให้เด็ก จะเริ่ม suction ที่ปากก่อนนะคะ แล้วค่อยไปที่จมูกค่ะ โดยการ suction นะคะ จะเริ่ม suction ตั้งแต่เด็กทารกคลอดออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าในการดูแลเด็กหลังคลอดนั้น เราก็ต้องมาเคลียร์ช่องปากและทางเดินหายใจของเด็กนะคะ เพื่อให้ช่องปากและทางเดินหายใจของเด็กนี้สะอาดนะคะ โดยการ suction นะคะ เราจะเริ่ม suction ที่ในปากก่อนนะคะ ใช้ลูกสูบยางแดงนะคะ แล้วก็ที่จมูกนะคะ เมื่อเรา suction เสร็จแล้วเราก็จะตรวจดูนะคะว่าในช่องปากของเด็กและในจมูกของเด็กเคลียร์หมดหรือยังนะคะ ถ้าเคลียร์หมดแล้วนะคะ ต่อไปจะเริ่มเป็นการประเมิน Apgar Score ในนาทีที่ห้านะคะ โดยนาทีที่ห้านะคะ ก็จะดูเด็กนะคะว่าปลายมือปลายเท้าเขียวไหม และเด็กดิ้นดีไหม ร้องไห้ไหม เด็กคนนี้นะคะก็ Apgar Score อยู่ที่ สิบ คะแนนนะคะ เนื่องจากปลายปลายมือของเด็กนะคะ เริ่มมีสีแดงแล้วนะคะ แล้วก็เด็กร้องดีค่ะ ดิ้นดีนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการชั่งน้ำหนักของเด็กนะคะ โดยการชั่งน้ำหนักของเด็กนะคะ เราจะวางกระดาษไว้ก่อนค่ะ เพื่อกันตาชั่งนะคะ แล้วก็ร่างกายของเด็กนะคะ ไปโดนกันแล้วก็จะทำให้เด็กเสียความร้อนนะคะ เราก็ต้อง keep warm เด็กไว้ด้วยนะคะ เราถึงจะรักษาระดับความอบอุ่นของเด็กไว้ได้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเช็ดคราบไขมันของเด็กนะคะ โดยนะคะเราจะใช้นะคะทอก๊อซแล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ โดยการเช็ดตัวของเด็กค่ะ โดยจะเริ่มเช็ดตั้งแต่ศีรษะของเด็กนะคะ ลงมาจนถึงระดับ ทั่วตัวเลยนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเด็กสะอาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เช็ดเสร็จแล้วเราก็จะรีบ keep warm ของร่างกายอุณหภูมิร่างกายของเด็กไว้เลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่ม วัดอุณหภูมิของเด็กนะคะ โดยเราจะใช้ประหลอดนะคะ หล่อลื่นกับเจลหล่อลื่นก่อนนะคะ แล้วจิ้มเข้าไปที่ตูดเด็กค่ะ ให้เข้าไปประมาณ สามเซนติเมตรนะคะ นาน สามถึงห้า นาทีค่ะ โดยนะคะเราจะจับเด็กนะคะ ยกขาขึ้นอย่างนี้นะคะ และจิ้มเข้าไปค่ะ ค่ะเด็กคนนี้นะคะ มีอุณหภูมินะคะ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะรีบ keep warm เด็กทันทีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการวัด รอบตัวของเด็กนะคะ โดยเราจะใช้สายวัดนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะตัวเด็กนะคะ ค่ะ เราจะเริ่มวัดอยู่ที่ ส่วนหัวของทารกก่อนนะคะ โดยเราจะวัดส่วนที่ นูนออกมาที่สุดนะคะ หรือส่วนท้ายทอยค่ะ ค่ะ ส่วนหัวของเด็กนะคะ ได้อยู่ที่ สามสิบหกจุดสาม เซนติเมตรค่ะ แปลค่าได้ว่าเด็กมีสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะวัด อกนะคะของทารกค่ะ ช่วงอกของเด็กนะคะ โดยเรานะคะจะเอาสายวัดนะคะ สอดใต้เข้ามาที่ ตัวของเด็กนะคะ แล้วก็วัดผ่านหัวนมทั้งสองข้างของเด็กเลยนะคะ โดยเด็กคนนี้ได้ อยู่ที่ สามสิบหกจุดสาม นะคะ เซนติเมตร ปกติดีค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นการวัดความยาวของเด็กค่ะ โดยนะคะเราจะ ตะแคงตัวของเด็กนะคะ แล้วก็วัดจากยอดศีรษะของเด็กเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะวัดตามความยาวของ curve ลงมาเลยนะคะ เข้าทุกซอกทุกมุมนะคะ ได้นะคะ ห้าสิบสามจุดสาม เซนติเมตรค่ะ ถือว่าปกติและก็แข็งแรงดีนะคะ เด็กมีสุขภาพสมบูรณ์ดีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมา keep warm เด็กเหมือนเดิมนะคะ keep warm เด็กเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะจะเช็ดตาของเด็กนะคะ ดิฉันนะคะขออนุญาตนะคะ ตั้งตัวเด็กนะคะจะได้เห็นตาค่ะ โดยนะคะเราจะเช็ดตานะคะ เราจะใช้สำลีอยู่สี่ก้อนค่ะ ก็คือสองก้อนชุบ normal saline และอีกสองก้อนเป็นสำลีแห้งนะคะ โดยสองก้อนที่ชุบ normal saline นะคะ เราจะเช็ดโดย ขออนุญาตนะคะ เราจะใช้นะคะ สามนิ้วนี้นะคะ สอดเข้าไปที่ใต้ใต้หัวของเด็กค่ะ แล้วก็เริ่มเช็ดตั้งแต่หัวตานะคะ มาครั้งเดียวค่ะ ทิ้งนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสำลีแห้งค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ เช็ดตั้งแต่หัวตาค่ะ ลงมาที่ครั้งเดียวนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเอาเทอร่าไมซินนะคะมา หยอดใส่ตาของเด็กนะคะ โดยนะคะเราจะทำทีละข้างค่ะ ให้หยอดตั้งแต่หัวตานะคะ ค่ะ หยอดเทอร่าไมซินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะไม่เอาอะไรมาปิดตาของเด็กทารกเรียบร้อยทารกเลยนะคะ ก็จะให้เด็กทารกนะคะ ลืมตาได้ปกติเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเช็ดสะดือของเด็กทารกนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเช็ดสะดือของทารกนะคะ โดยนะคะ เราจะ ล้างมือก่อนนะคะ ล้างมือเจ็ดขั้นตอนค่ะ ให้สะอาด และใส่ถุงมือ sterile นะคะ ในการทำแผล ในการเช็ดสะดือของทารกนะคะ ต้องเป็นหลักของ sterile นะคะ เพราะว่าแผลเป็นแผลเปียกค่ะ เราจะใช้สำลีนะคะ ชุบโพวิดีนค่ะ ก้อนแรกค่ะ เช็ดตั้งแต่บนลงล่างนะคะ แล้วก็ทิ้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก้อนที่สองค่ะ เราจะชุบโพวิดีนนะคะ แล้วก็เช็ดรอบๆค่ะ ทิ้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ก๊อซนะคะ มาพันไว้ค่ะ และติดปิดให้สวยงามนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะรีบ keep warm เด็กทันทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการฉีดยาให้ทารกนะคะ ก็จะมี หนึ่ง วิตามิน เค และ สอง เฮปาไตติส บี นะคะ โดยนะคะ วิตามิน เค นะคะ จะฉีดที่ขาด้านซ้ายนะคะ ของทารกค่ะ บริเวณกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ ของทารกนะคะ และ เอ่อ เอ่อ วิตามิน เค นะคะ จะอยู่ตรงด้านขวาค่ะ ของทารกนะคะ ในการฉีดยานะคะ ก็จะต้องมีผู้ช่วยนะคะ ในการฉีดเพื่อจับขาของเด็กไว้นะคะ และหลักการฉีดนะคะ ก็จะใช้เข็มนะคะ เอ่อ แทงในมุมที่ เก้าสิบ องศานะคะ ต่อไปค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะ เอ่อนำทารกนะคะ ส่งคืนให้คุณแม่นะคะ โดยเราจะเอา เอ่อ เสื้อผ้าของคุณแม่นะคะ ที่เตรียมมาให้ทารกตั้งแต่แรกๆนะคะ เอาไปอบฆ่าเชื้อและผ้าที่จะ เอ่อ คลุม เอ่อ ของทารกด้วยนะคะ ก็เอาไปอบฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำผ้านะคะ มาพับเป็นสามเหลี่ยมลงมา เอ่อ แค่เล็กน้อยค่ะ บริเวณถึงประมาณกลางหลังของเด็กทารกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะ เอ่อ นำทางด้าน ของทารกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เก็บมือของทารกนะคะ ปลายผ้านะคะก็เอาขึ้นมาด้วยค่ะ เราจะระวังมือของเด็กทารกให้ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็จะนี่นะคะพาดพาดผ้าอีกฝั่งหนึ่งมาให้มันได้โดนมือของทารกนะคะ แล้วก็เอาข้างบนเอาเอาปลายผ้าข้างล่างขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาอีกข้างหนึ่งนะคะพับอย่างนี้ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตวัดผ้า ขึ้นมานะคะ ก็จะได้เด็กทารกที่ห่อน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็นำไปให้คุณแม่นะคะ หลังจากนี้นะคะ ดิฉันนางสาวธนพร รัตนภิญโญวงศ์ได้ทำการสาธิตการดูแลเด็กหลังคลอดเรียบร้อยนะคะ